สวัสดีเพื่อนๆชาวบูมบิชนะครับ โอ้ คลิปนี้ก็เป็นคลิป ที่ไม่ได้ลงนานมากเลยนะครับ โอ้ วันนี้เรามาทำอะไรกันดีครับ มาดู วิธีตีฐานคนอื่นแล้วกันเนาะ ก็ไม่ได้เล่นนานนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะ เอ่อ ถ่ายคลิปได้ไหลลื่นเหมือนเมื่อก่อนหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ โอเค ฐานแรกเราก็ไปฐานนี้เลยแล้วกันนะฮะ โอเค วันนี้ถ้าจะเล่นแบบ อะไรดีล่ะ เอ่อ ให้ไหลลื่นก็เดี๋ยวขออนุญาตพูดสักอันหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเค ไปกันครับ มาดูฐานนี้แบบเมื่อกี้นี้ก่อนนะฮะ โอเค อันนี้นะครับผมมองว่าผมจะ ขึ้นหาดตรงนี้นะครับ แล้วก็เดินขึ้นมาเรื่อยๆตรงนี้ แล้วก็เลี้ยวมาจุดยืนคือตรงแถวๆระเบิดนี้นะครับผม ไม่จะรู้จะได้เรื่องไหมนะฮะ ลองดูกันครับ คุณเขามีหุ่นฟ้าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ อ๋อมีด้วยบูสต์ด้วยนะครับ โอเค ต้องลองนะครับของแบบนี้นะครับ อ่า ไปกันครับ น่าจะดีนะครับ ดูดีนะฮะ โอ้โห พลังเยอะมาก โอเคครับ สำเร็จครับ โอเคครับ บ้านแรกผ่านไปนะฮะ แบบ ไม่เสียเลือดเสียเนื้อนะครับ แต่หลังจากนี้ล่ะ ผมก็ไม่รู้สินะ อ่า โอ้โห เกาะหนาด้วยอ่ะ เราบูทน้อย เออ เอาไว้ก่อนนะ อืม ช่วงหลังก็ไม่ได้เล่น ไม่ได้อัปเกรด ไม่ได้ฝึกฝีมือตนเองนะฮะ ก็ พูดตรงๆก็คือฝีมือตกนั่นเองนะครับ แต่ก็ถ้าพอจะสอนอะไรเพื่อนๆได้ก็ เดี๋ยวจะลองทำดูนะฮะ โอ้ เลเวล ห้าสิบเอ็ด นะครับ แกล้งเด็กกันดีกว่า <laughs> อ้าว เล่นวางอย่างนี้เลยเหรอ อ่า โอ้โห เอางี้เลยอ่ะ จริงดิ อ่า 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 โอเค ขออนุญาตแกล้งเด็กนะครับ เอาลืมบอก ลืมบอกว่า จะมายืน แถวนี้นะครับ แล้วเรายังไงดี บึ้มไปก่อนเลยนะฮะ อืม อืม โอเค เออ หวังว่าจะไม่มีระเบิดนะ โอเคครับ แบบนี้ปลอดภัยแน่นอนครับ กันไว้สักเล็กน้อย ผมเป็นคนที่ใช้ควันค่อนข้างเปลืองนะครับ เอาจริงๆก็ไม่ควรลอกเลียนแบบนะฮะ เพราะว่าการเปลืองควันจริงๆไม่ดีนะครับ เห็นไหมฮะ ค่อนข้างเปลืองนะฮะ มีเพื่อนๆสมาชิกนะครับที่ ที่อะไรดีล่ะ มีฝีมือมากมายนะครับ บ้านที่สองผ่านไปนะครับ ก็ ยังไม่เสียเลือดเสียเนื้อนะครับ โอ้ ด่านนี้ เอ่อ บ้านนี้ไกลนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ โอเค ด่าน บ้านนี้นะฮะ ผม ถนัดแบบนี้นะฮะ ก็จะเดินมาตรงนี้ริมนี้ ถามว่าทำไมต้องเดินมาริมนี้นะฮะ เพราะว่าเราจะยืนตรงนี้ นี้นะฮะ ที่เราจะยืน วิธีนะฮะ ให้ซูเดินไม่แตกแถวเนี่ย ถ้าเฉียงเราก็คือควรจะเฉียง สี่สิบห้า องศาแบบนี้ แต่ถ้าเฉียงสมมุติเราเดินมาสักตรงนี้นะฮะ แล้วเดินมา ตรงนี้เนี่ย อาจจะมีแตกแถวซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาอย่างนี้ได้นะฮะ เพราะฉะนั้นควรจะเดินแถวแนวนี้ แล้วก็เข้ามาตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ ไปกันครับ อ้าว ออนอยู่ อดเลยนะครับ <laughs> เอ่อ วันนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆก็ได้นะฮะ โอเค ด่านนี้ใช้ได้เหมือนกันก็คือ นี่นะครับ เราจะเดินมาตรงนี้ เห็นไหมฮะ จะเดินมาตรงนี้ แล้วก็เดินมาอยู่พุ่มไม้แถวนี้ อือหือ แต่ว่ารกเหลือเกิน <laughs> ไปครับ รกเข้าไปครับ ก่อนอื่นเราต้องระเบิด ระเบิดทิ้งก่อนนะฮะ พวกระเบิดทั้งหลาย เป็นอันตรายต่อซูของเรานะฮะ แล้วก็วิธีปล่อยซูนะครับ ผมแนะนำให้ปล่อย นับเป็นวินาทีครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่างเงี้ยนะครับ เช่น อ่า สั่งพุก่อนนะครับ อ่า เอาละครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แบบนี้นะฮะ ซูจะรวมตัวได้ดีที่สุดนะครับผม ส่วน ตัวฮีโร่เราจะปล่อยทีหลังนะครับ เพราะว่าฮีโร่จะเดินเร็วกว่าซูนะครับ อ่า แบบนี้เป็นต้นนะครับ ถ้ามีระเบิดนี่เสร็จเลยนะฮะ เปี้ยเดียวนะฮะ เพราะว่า บ้านผมเนี่ย ไม่มีตัว โล่แดงนะครับ อ่า ถ้าเดินแบบนี้คือไม่ดีนะฮะ ล็อกเก็ตเห็นเรานะครับ เราจะโดนยิงเอาง่ายๆนะครับ เราต้องปลวกให้ทันนะครับ แบบนี้นะครับ อ่า อย่างนี้ปลอดภัยครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราเห็น อ่า ถูกมองเห็น พูดง่ายๆ หลุดควันนะฮะ เราก็จะโดนล็อกเก็ตยิงเอาได้ง่ายๆนะครับ เคสนี้ก็เป็นเคสที่ยังนับว่าโชคดีอยู่นะฮะ เพราะเรา เอ่อ ไม่ ไม่เสียเลือดเสียเนื้อ เห็นไหมครับ ไม่เสียทหารนะครับ โอเค บ้านนี้เหรอ บ้านนี้เลเซอร์เยอะด้วย แต่ว่า คงยิงไม่ถึงเรานะครับ มาครับ เดี๋ยว ลองดูกันหน่อยมะ ว่าจะรอดไหม มา เช่นเดิมนะครับ เดินเลาะด้านขวานะครับ อ่า ไปกันครับ มีระเบิดนิดนึงนะครับ เราต้องสั่งดีๆนะฮะ เดี๋ยวโดนระเบิดนะครับ ไม่เสียเลือดเสียเนื้อนะครับ โชคดีนะครับ อ่า อันไหนดีล่ะ อันนี้อะไรครับ ขอดูหน่อย โอ้นี่ไม่ได้ตีบ้าน แทบไม่ได้ตีบ้านเลยนะฮะ อันนี้คือ อันนี้คือเรื่องจริงนะฮะ เพราะว่า หลังๆเนี่ยเล่นแต่แถบ ตีแต่เอ่อ ที เอฟ นะครับ ก็คือเอ่อเขาเรียกอะไร ในแคลนเรานะครับ วันนี้เหมือนเดิมนะครับ เราจะเดินเลาะขวามายืนแถวๆนี้นะครับ ไปครับ โอเคครับ กำลังคิดอยู่ว่าจะ ยิงป้อมไฟดีไหม อืม ยิงแล้วกันเนาะ จีจะหมดแล้วแค่นี้นะครับ บูทน้อยๆ เราต้องคิดดีๆนะครับ ระยะล็อกเก็ตอะไรเงี้ยฮะ ใช้กะกะเอานะฮะ เอาจริงๆเลยนะครับ กะด้วยด้วย ประสบการณ์ซะมากกว่านะครับผม อันนี้พูดตรงๆเลยนะฮะ ไม่ได้แบบโอ้โหคำนวณเป๊ะๆอะไรไม่มีนะฮะ บอกเลย จีเหลือน้อยมากนะครับ เห็นไหมครับ โอ้โห ตายไหมเนี่ย โอ้ ไม่ตายนะฮะ เหลือเชื่อนะครับ โอ้ เสียวตายนะฮะ โอ้ถ้าตายเยอะนี่ออกวิดีโอนี่อายเขาตายเลยนะฮะ <laughs> อืม บ้านนี้เหรอ บ้านนี้จริงๆเอา bullet เนี่ยเดินมาข้างหลังนี่ก็ได้นะฮะ แต่ว่า ก็เล่นซูให้คนอื่นดูอะเนาะ ก็เราก็ต้องเล่นซูนะครับ <laughs> เช็คระเบิดหน่อยนะครับ อืม โอเคครับ เดี๋ยวเราก็จะมายืนแถวนี้นะ อ่า เดี๋ยวผมจะมายืนตรงนี้นะฮะ เนี่ย แถวๆนี้เลย แล้ว ผมจะไม่ช็อต นี่จะไม่ช็อต เอ่อ จะไม่ช็อตครกบางอันนะฮะ จะทำให้ดูว่าวิธีการปล่อย critter หรือปล่อยปลวกเนี่ย ปล่อยยังไงให้ ให้เราไม่โดนยิงนะฮะ อ่า บอก บอกตรงนี้ก่อนจะได้เข้าใจนะฮะ ก็คือเราจะทำ อ่า เราจะปล่อย critter มาตรงแถวๆนี้แหละ โดยให้เจ้าเนี่ย เจ้าเนี่ย เล็ง critter ก่อนที่ควันเราจะหาย อ่า เท่านี้เราก็ปลอดภัยนะฮะ เดี๋ยวลองดูนะ ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่านะ ต้องลองดูโอ้โห โอเค หวาดเสียว เวลาเดิน มุมแคบๆแล้วมันหวาดเสียวนะครับ โอ้ จีเหลือน้อยเห็นไหมครับ ผมเป็นคนใช้จีเปลืองมากๆเลยนะครับ เราต้องปล่อยปลวกก่อนแบบนี้นะครับ ไม่ทันแล้วล่ะ ต้องช็อตครับ ปรากฏปล่อยไม่ทันนะครับ อือหือ ปล่อยปลวกช้าไปนิดเดียวนะฮะ ไม่ทันเลย โชคดีว่ามี เอ่อ จีเหลือพอจะช็อตได้นะครับ ไม่งั้นเมื่อกี้ตายบานเบอะเลยนะฮะ โอ้ เรามีผู้เสียชีวิตแล้วหนึ่งคนนะฮะ สู่ไปแล้วนะครับ เออ บ้านนี้อยู่ไหนเนี่ย อ๋อ โอ้โห อยู่ซะนู่นเลย เดี๋ยวปล่อยปวกซะเลยนะ หมั่นไส้ หมั่นไส้ เออ ไว้แกล้งทีหลังแล้วกัน แหม วาง วางบ้านซะลึกเลยนะครับ ไม่วางปืนเลย <laughs> โอเคครับ เดี๋ยววัน เดี๋ยวบ้านนี้นะฮะ จริงๆเดินกลางก็ได้นะฮะ แต่ถ้าแค่ทำลายระเบิดหน่อยนะครับ เราจะสำรวจว่ามีระเบิดไหมนะฮะ ไม่มีครับ น่าจะปลอดภัยนะครับ โอเคครับ เราเดินกลางนี้เลยนะครับ กลางนี้นี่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 มายืนตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ อ่า โอเค เดี๋ยวจะไม่ช็อตตัวนี้นะฮะ เอาใหม่ เมื่อกี้พลาดนะฮะ เดี๋ยวจะไม่ช็อต mortar นะฮะ ไม่ช็อตครกตัวนี้นะครับ แล้วเรามาดูกัน ไม่ช็อต ไม่ช็อต boom cannon ด้วยนะฮะ ฝั่งนี้ก็ไม่ช็อตนะฮะ จะจะช็อตแถวๆนี้พอนะฮะ ช็อตประมาณสองครับ แล้วมาดูกันว่า เอ่อ ครกเนี่ย ไม่งั้นเนี่ย เราจะโดนครกยิงถูกไหมครับ แล้วเราจะมาดูว่า เอ่อ ทำยังไงให้ซูเราไม่โดนครกยิงนะครับ นี่น่าจะยิงถึงเราไหมเนาะ ไม่เสี่ยงนะครับ ขอควันสักอันหนึ่งนะครับ ปรากฏว่าเห็นนะครับ เสียดาย โอ้โห ตาย โชคดีว่า เพราะอะไรนะ ไม่เสียเลือดเนื้อเยอะนะครับ พอทันอยู่นะครับ โอเคครับ เกือบไปนะฮะ เกือบ เกือบจะเสียพลพรรคเยอะแล้วนะฮะ ทันไหมเนี่ย ทันครับ ตานี้ทันครับ อ่า เห็นไหมครับ ครกจะไม่ยิงเรา ทุกคนสังเกตเห็นไหมครับ เมื่อกี้ครกจะไม่ยิงเรานะฮะ แต่จะไปเล็งที่คริตเตอร์ก่อน โอ้ ไปอีกหกนะครับ อ่า ไม่ ไม่โปรเท่าเมื่อก่อนเลยนะฮะ เมื่อก่อนนี่ อือหือ เสีย เสียหายน้อยมากนะฮะ เอ่อ โอ้โห ฝั่งนี้เหรอ อืม ขอดูก่อนนะครับ พอเป็นป่าเยอะๆอย่างนี้ เราจะดูเรื่องระเบิดลำบากนิดนึงนะครับ แต่ก็ เพื่อความมันนะ เราก็จะไปกัน มาตรงๆอย่างนี้เลย เราก็ยืนแถวๆนี้แหละนะ อืม โอ้โห อาวุธครบเลยด้วย ตายละ อ่า แต่ฉากนี้พลาดคือปิดคลิปเลยนะครับ <laughs> ไปครับ จะพลาด จะพลาดตรงเหยียบระเบิดเนี่ยแหละสำหรับผมนะ <laughs> เพราะว่า ดูไม่ดีนะฮะ ประมาทนั่นเองนะครับ โอเคครับ ลองดูนะฮะ คิดว่าโล่งแล้วนะ ของมันต้องลองนะครับ มา อย่าไปคิดมากครับ มันก็แค่เกมนะฮะ เล่นยังไงให้สนุกดีกว่านะฮะ เล่นแบบมันๆแบบผมนะฮะ มั่วๆสิ ต้องบอกว่ามั่วๆนะ <laughs> ไม่ใช่มันๆนะ จากนี้มีเลเซอร์ด้วยนะครับ น่ากลัวแท้นะครับ จะโดนไหมเนี่ย โดนนะครับ โดนช็อตไปแล้วนะครับ แถมโดนมองเห็นอีกต่างหากนะครับ ตายแล้ว ช่วยไม่ได้นะครับ โอ้ย เลเซอร์ปาดนะครับ โอเคครับ ก็ เจ้ากันไปนะฮะ เราตีเขาได้ เอ่อ แล้วก็ได้เพชรจากเรานะฮะ อืม เสียไปยี่สิบสี่นะฮะ อ่า ไม่เป็นไรนะฮะ พอลุยต่อได้นะฮะ ฝีมือตกอย่างที่เห็นจริงๆนะครับ คลิปก็ผ่านไปอีกนาทีแล้วอีกไม่กี่บ้านเดี๋ยวผมก็ ขออนุญาตขอตัวละกันนะครับ โอเคครับ จากนี้เราจะเดินมาทางนี้ เราจะเดินยืนตรงพุ่มไม้นี้นะครับผม ผมอาจจะยืนแปลกๆกว่าชาวบ้านเขาหน่อยนะฮะ เพราะว่า ก็ ผมพิสดารนะไม่เหมือนใคร <laughs> เอ่อ ตรงนี้แล้วกันทั้งนั้น โอเค จบๆไปนะครับแบบนี้ โอ้โห สู้เหลือน้อยนะฮะ ไปกันครับ เราจะมายืนตรงแถวๆเสานี้นะฮะ ฟับ เห็นไหม เดี๋ยวครกจะยิงเราเอานะฮะ เราเลยต้องควันไว้ก่อนนะครับ เสียวระเบิดนะฮะ นั่นไง เดินไม่ค่อยตรงนะครับ โอ้ย โดนแล้ว โดนแล้ว นี่นะฮะ ไม่รอบคอบอย่างที่เห็นนะครับ เห็นไหมครับ โอ้โห ยังพอได้นะฮะ โอ้ แหม เล่นไปก็เสียวไปนะฮะ ฝีมือตกจริงๆนะครับ อืม อีกสักนิดสักหน่อยนะฮะ ก็มันยังลุยพอลุยได้นะฮะ อืม เออ อ่ะ อันนี้แล้วกัน โอเค ไปครับ เดี๋ยวเราจะไปยืนตรง สามนาฬิกานะฮะ ของฐานเขานะฮะ ล็อกเก็ตนะฮะ อึ๊บ โอ้โห ต่อควันพอดีเลย ต่อแบบเสียวๆหน่อยนะฮะ เห็นไหมฮะ อ้าว อันนี้ต่อไม่เนียนนะครับ อ้าว แบตจะหมดแล้วนะฮะ สงสัยหมดคลิปนี้คงต้องปิดจริงๆนะครับผมอืม ได้ที่ยืนแล้วนะครับ จะพอไหม จะล้นควันไหมนะฮะ มาครับ ไม่น่าล้นนะฮะ โอเคครับ ไม่เสียเลือดเสียเนื้อนะครับ เสียหรือเปล่า ต้องดู ไม่เสียนะครับ โอเคนะครับ จบไปแล้วกับคลิปนี้นะฮะ ก็คงจะดี หรือไม่ดีนะ <laughs> ก็อาจจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆสมาชิกบางส่วนนะฮะ ก็ดีนะฮะ อ่า โอเค เดี๋ยวสอนอันนี้ให้อีกนิดนึงนะครับ หลายๆคนนะครับ ชอบถามว่าหุ่นตัวใหญ่ก็แล้วกันนะ เอ่อ แต่ละชนิดเนี่ย เอ่อ เปอร์เซ็นต์สูงสุดเท่าไหร่ อันนี้ทหารยิงแรงหรือ Troop Damage นะฮะ สูงสุดที่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ อย่างที่เห็นนี้นะครับ Gunboat Energy นะฮะ สูงสุดที่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อันนี้ boost มาเลยเป็นเท่าตัวก็คือ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ถ้า Troop Damage ตัวเล็กดีที่สุดคือ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน Gunboat Energy ตัว ตัวเล็ก ตัวกลางสิ ตัวกลาง อ่า นะ คือมากสุดที่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ส่วนอะไรดีล่ะ เอ่อ อ่าเนี่ยฮะ สูงสุดเท่านี้นะครับ ส่วนตัวโล่แดงหรือเพิ่มเลือดของทหารเรานะฮะ สูงสุดที่เท่าไหร่นะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ใช่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และตัวกลางที่เป็นโล่นะครับ สูงสุดที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ อันอื่นมีอะไรอีกนะ เอ้า อ่า ส่วนอันอื่นที่เป็นสาย Defense สีฟ้านะฮะ ผมจำได้แต่ตัวใหญ่นะฮะ ตัวใหญ่คือปืนยิงแรงหรือ หรืออะไรนะ เอ่อ damage ฐาน เอ่อ หอกฟ้าแล้วกันนะครับ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ สูงสุด และเพิ่มเลือดเหรอ เพิ่มเลือดเท่าไหร่นะ คิดว่า สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ น่าจะประมาณนั้น ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะฮะ โอเค แล้วก็มีอะไรจะสอนอีกนะ อืม โอเคครับ ก็ถ้าแนะนำได้ก็จริงๆเกมนี้เป็นเกมทุกๆเกมนะครับ จริงๆเป็นเกมที่สนุกสนานนะฮะ เราอย่าไปเครียดกับมันมากนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเนี่ย ไอ้ Battleship นะฮะ เราอย่าไปซีเรียสมาก ผมแพ้กระจายเนี่ยผมไม่เห็นสนใจเลยนะฮะ ก็แค่นี้ก็พอแล้ว เล่นสนุกสนุกนะฮะ ที่สำคัญถ้าเราเข้าแคลนแล้วเนี่ย พวกเราก็จะอยู่กันอย่างสนุกสนานนะฮะ เช่นใครเล่นจริงจังก็มาแคลนนี้ก็ได้นะฮะ แคลน เอ่อ ไทยบูมบีชนะฮะ มีท่านบาฮานะฮะ หรือท่านโน้ตนะครับ เป็นผู้ ผู้บริหารทีมแล้วกันนะ อ่า สามารถเข้ามาจอยร่วมสนุกกันได้นะฮะ เนี่ยฮะ มีแต่ละคนนะฮะ โอเคครับ คลิปนี้จะ สามสิบ นาทีแล้วนะครับ สวัสดีทุกคนแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ